สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็นนัดที่สองของฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชม ลิเวอร์พูลของพวกเราท่านผู้ชมจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับที่คุมทัพมาโดยแพทริกเวล่าโดยคู่นี้นะฮะจะลงแข่งขันกันในค่ำคืนวันจันทร์ที่สิบห้าสิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสองตรงนะครับ โดยแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์นะครับช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดก็คือ True Premier League ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง และ True Premier League ฟุตบอล เอช ดี สอง นะครับส่วนแอดมินนะฮะไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำเชียร์นะครับเด็กเลือกเกินพ่อแม่พี่น้องบ่ไหวครับนอนแล้วก็ตื่นมาเชียร์เอากันครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีบทวิเคราะห์นะครับสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับนัดแรกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า พลาดท่าสะดุดเสมอกับน้องใหม่ร้ายเบอร์สุดอย่างฟูลแลมมาชนิดที่เราต้องไล่ตามตีเสมอถึงสองครั้งในเกมเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมทำให้เห็นว่าหงแดงของเราในปีนี้ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับจูนขุมกำลังและแนวทางการเล่นอีกพอสมควรนะครับเนื่องจาก ขายซิโนเมเนออกไปและได้เดวินนูเยสเข้ามานะครับโดยเฉพาะในแดนกลางนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเราไม่สามารถคุมเกมให้อยู่กับมือได้นะครับแต่เป็นทางฝั่งของฟูลแลมนะครับ วิ่งบีบไล่พื้นที่กดดันสูงตั้งแต่หน้าปากประตูของเรานะฮะจนเราต่อบอลทำเกมได้อย่างยากลำบากนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังเก็บ แต้มออกมาได้นะครับเสมอ สองสอง ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเองพวกเขาก็เปิดบ้านเซลเฮิร์ตพาร์คแพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับทีมม้ามืดไป สองศูนย์ นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับแพทริกเวล่านะครับนัดนี้ต้องออกมาเยือนลิเวอร์พูลด้วย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมนะฮะไปไล่กันดูหน่อย ลิเวอร์พูลของพวกเราก็มี นักเตะที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะฮะที่เห็นเนี่ยแดงๆเนี่ยนับนิ้วได้เนี่ยประมาณหกคนนะฮะโอ้โหไม่สามารถลงเล่นได้นะครับอ่ะมีใครกันบ้าง มีโกโนเต้นะครับเคลเลเฮอร์โจต้าอเล็กอเล็กชมเลนเคอร์ติสโจนนะครับและล่าสุดเป็นติเอโกอาคันตาล่านะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าพักยาวหกสัปดาห์นะครับทั้งหกคนที่กล่าวมาเนี่ยไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะฮะนั่นก็คือนักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บ นั่นก็คือคอสตาสมิการ์ดและก็นาบีเกตานะครับซึ่ง ภาพล่าสุดทั้งสองคนนี้ซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับอ่าก็มี ลุ้นในการเป็นตัวเลือกของเจอร์เก้นคล็อป ต่อไปนะครับเป็นทีมนิวนะครับสถานการณ์ทีมล่าสุดนะครับ ก็บอกว่าตีโก้เนี่ยไม่สามารถลงเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยเขาบอกเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นบิ๊กเลยนะฮะเรื่องใหญ่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ฉะนั้นในนัดที่เจอกับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับดีนะที่เล่นเล่นในบ้านนะครับที่แอนฟิลด์น่าจะเป็นโอกาสของฮาร์วีย์เลียดนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ อ่า พอดูแล้วเคอร์ติสโจนก็ยังเจ็บนะครับส่วน ฮาร์วีย์เลียดหลังจากนัดที่เจอกับฟูลแลมเนี่ย เจ้าจุกทำได้ดีนะครับลงมาปุ๊บเกมเปลี่ยนเลยนะฮะฉะนั้นมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนติโก้นะครับในนัดเจอกับคริสตัลพาเลซ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับที่กล่าวไปนะครับ โกนาเต้โจต้าไม่สามารถลงเล่นนะครับแต่ฮาวิเอเลียตนั้นมีโอกาสนะครับ ทูคัมนะฮะ ก็คือมีโอกาสสอดแทรกเป็นตัวจริงเลยนะครับส่วนแนวรุกนะครับหลังจากนัดที่แล้วนะฮะ ใช้ โรเบโตเฟอร์มิโดนะครับลงเล่นก่อนดาวินนูนเยสนะครับผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยบูบาบ ฉะนั้น หลังจากที่เปลี่ยนนูนเยสลงมาแทนเฟอร์มิโน ลิเวอร์พูลบูบาบน่ากลัวขึ้นเลยนะครับแล้วก็หลากหลายขึ้นในการทำประตูฉะนั้น สื่อก็สับไปแล้วนะครับสื่อสับแหลกลิเวอร์พูลแล้วสับแหลกเจอคล็อปแล้วบอกทำไมไปส่งดาวินนูนเยสลงเล่นครึ่งหลังไม่ให้ลงครึ่งแรกเลยนะครับเป็นตัวจริงไม่งั้นชนะไปแล้วแมตช์ ที่เจอกับทางฝั่งของฟูลแลมนะฮะฉะนั้นนัดนี้นะฮะคงจะเป็นดาวินนูนเยสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนเพราะฟอร์มมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่านูนเยสดีกว่านะครับตรงนี้นะฮะก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนโรเบโตเฟอร์มิโนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะฮะตรงกลางของลิเวอร์พูลนะครับ นี่คือสภาพทีมของ เจอร์เก้นคล็อปนะครับลิเวอร์พูลนะฮะเราข้ามฟากมาดูของทางฝั่ง The Eagle นะครับคริสตัลพาเลซนะฮะ โดยนักเตะที่บาดเจ็บเนี่ย ก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะไล่ตั้งแต่แจ็คบัตแลนเจมส์ทอมกินนะครับเจมส์แม็กอาเธอร์ มิเชลโอริเซ่นะครับแล้วก็แซมจอห์นสโตนนะครับ โดยทั้งหมดสี่คนเนี่ยที่แดงๆเนี่ยไม่สามารถลงเล่น แต่มีอีกคนหนึ่งนะฮะที่คาดการณ์ว่าน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บและพร้อมลงเล่นก็คือแซมจอห์นสโตนนะฮะ ส่วนทีมนิวนะฮะ อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าแซมจอห์นสโตนนั้นมีโอกาสที่จะ return นะครับสลัดอาการบาดเจ็บ ในวันจันทร์ที่จะต้อนรับกันเอ่อที่จะไปเยือนอ่า trip trip to ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็คือ goalkeeper เนี่ยแจ็คบัตแลนเนี่ยไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับที่กล่าวไปไล่มาตั้งแต่มิเชลโอริเซ่เจมส์ทอมกินส์และเจมส์แม็กอาเธอร์หมดสิทธิ์ลงเล่นแน่นอนนะครับตัวหลักๆทั้งนั้นเลย ส่วน แนวรุกนะครับของพวกเขาก็ยังมี ชอนฟิลิปมาเตต้านะครับที่เป็นตัวชูโรงนะครับ แล้วก็จะมี ออชอนเอดูอาร์นะครับพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับแพทริกเวล่าในแนวรุกนะครับหลังจากที่ ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ในนัดเจอกับอาร์เซนอลและแพ้ไปนะครับ สองศูนย์ นะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ย เล่นเกม pre-season กับคริสตัลพาเลซเราชนะมา สองศูนย์ นะครับที่สิงคโปร์นะครับถ้าหากใครยังจำกันได้เนาะ นี่คือสภาพล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดต่อไปเราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับต้องออกตัวไว้ก่อนว่าคาดการณ์นะ อ่าเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลของเรานะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม อ่ะซื้อตัวซื้อใจเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าจะส่งใครลงเล่นในแดนกลางเนาะ เราไปเช็คกันเลย เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางฝั่งอลิซงเบเกอร์ กองหลังสี่คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเซนเตอร์ใช้เวอร์กิลฟันไดจับคู่กับโจเอลมาติปค่อนข้างแน่นะครับ ส่วนขวาสุดก็จะเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับเหมือนเดิม ขยับมาที่ตรงกลางนะครับที่ลุ้นกันอยู่ว่าใครจะแทนเตียโก้นะครับอาจจะมีสลับสลับ อาจจะมีสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับหลังจากเฮนเดอร์สันไปยืนทางฝั่งขวาเนี่ยจะมายืนทางฝั่งซ้ายละแทนเตียโก้นะครับเฮนเดอร์สันจะยืนทางฝั่งซ้ายตรงกลางจะเป็นฟาบิโยนะครับทางด้านขวาน่าจะเป็นฮาวิเลียดนะครับเจ้าจุกที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนื่องจากจะต้องสลับเพราะว่าฮาวิเลียดเนี่ยเขาชอบประสานงานทางด้านขวากับซาร่านะครับชิงบอลต่อบอลกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือแดนกลางที่คาดการณ์นะครับส่วนตัวสอดแทรกก็ยังมีนะฮะอย่างเช่นเจมส์มิลเนอร์นะครับก็แสดแทรกได้ในตำแหน่งแดนกลางนาบีเกต้าหายเจ็บแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีฟาบิโอคาวาโยอีกหนึ่งคนนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับแต่ฮาวิเอเลียตนั้นแรงขึ้นมาก็อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปก่อนนะครับส่วนแนวรุกสามประสานนะครับแน่นอนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างแน่นะครับเพราะ ไม่มีใครดีไปกว่าสามคนนี้แล้วนะครับหลังจากที่โชต้านั้นบาดเจ็บตอนด้านซ้ายก็จะเป็นลุยดิอาร์ตนะครับตรงกลางก็จะเป็นดาวินนูนเยสนะครับลงแทนโรเบโตฟูมิโนเลยตั้งแต่วินาทีแรกตอนด้านขวาก็จะเป็นโมเมนซาร่านะครับคอยกระชากเลิกเลื้อยนะฮะเพราะเขาจองอยู่แล้วตำแหน่งนี้นะครับไม่มีใครสามารถทดแทนได้นะฮะนี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็รู้สึกว่า full team นะเป็นทีมที่ ค่อนข้าง full team เลยนะฮะ ตั้งฝั่งของคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับกุนซือแพทริกเวล่านะครับ ก็จะใช้ระบบการเล่นคล้ายๆกับลิเวอร์พูลนะฮะภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นบิเซเต้ไกวต้านะครับ กองหลังสี่คนนะครับเริ่มต้นกันที่ทางด้านขวาเป็นนันเทเนลควายนะฮะอดีตนักเตะเก่าลิเวอร์พูลนะครับส่วนกองหลังเซนเตอร์นะฮะก็จะใช้โจอาคิมแอนเดอร์สันจับคู่กับมาร์คเกฮีนะฮะ ส่วนทางฝั่งของฟูลแบ็กซ้ายก็จะเป็นไทลิกมิเชลนะครับคอยเติมเกมบุกแล้วก็คอยตันกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับทางด้านซ้าย ก็ยังมาที่ตรงกลางนะฮะก็จะใช้ เอเบริชีเอเซ่นะครับยืนอยู่ทางด้านขวานะครับตรงกลางเลยก็จะเป็นชิสอูมาดูกูเร่นะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็น เจฟฟี่ชุบนะครับ ยืนถ่างออกมาทางด้านซ้าย ส่วนแนวรุกของพวกเขานะครับสามประสานทางด้านขวานะครับก็จะเป็นจอร์แดนไอยูตรงกลางก็จะเป็นจอห์นฟิลิปมาเตต้านะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเวลฟิดซาฮานะฮะ นี่คือ line-up ของคริสตัลพาเลซภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับอ่า ต่อไปเราไปดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยนะครับของทางสื่อวูสกอร์นะครับเขาให้ใครชนะ ตอนนี้ก็แน่นอนนะครับ ราคาไหลไปค่อนข้างที่จะ มากเลยนะฮะ ฝั่งฝั่งลิเวอร์พูลนี่กินขาดตอนนี้แทงลิเวอร์พูลจ่ายแค่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่านั้นเองนะครับ คือจ่ายน้อยนะฮะแสดงว่าชนะชัวร์ๆนะครับอ่าเราไปดูกันหน่อยว่าสื่อให้ใครชนะสื่อก็ยังคงให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับอ่าอันนี้คือบทวิเคราะห์ของทางด้านวูสกอร์นะฮะ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับเสียแต้มให้กับฟูลแลมมานะครับ ก็เก็บได้เพียงหนึ่งแต้มในนัดเปิดพรีเมียร์ลีกอังกฤษฉะนั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับเพื่อที่จะเรียกขวัญและกำลังใจกลับขึ้นมา ส่วนเดอะอีเกิลคริสตัลพาเลซเองนะครับเปิดบ้านแพ้กับ อาร์เซนอลไป สองศูนย์ เรียกได้ว่าโอ้โห เปิดหัวไม่ค่อยดีเลยนะครับฉะนั้น ในแมตช์ Monday Night เนี่ยก็จะต้อง เตรียมทีมให้ดีเพื่อสู้กับลิเวอร์พูลให้ได้แต่สื่อก็ยังคาดการณ์ว่าไม่น่าจะไหวนะครับ อ่า ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็บอกว่า ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ย ยังไงก็คงจะได้สามแต้มจากพาเลซค่อนข้างแน่นะครับแต่อาจจะ ติด ในเรื่องของชนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โดยเขาให้ชนะ สามหนึ่ง นะครับก็ ไม่ได้เก็บ clean sheet นะครับอ่าประมาณนี้ โดยตอนนี้ราคาก็ไหลไปทางลิเวอร์พูล win นี่จ่าย หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับที่เฮเนนก็อยู่นะ ขาดเหลือเกินนะฮะสื่อให้ชนะ สามหนึ่ง ทางเว็บนี้นะครับส่วนทางฝั่งของแอดมินเองนะครับอ่ะเรามาดูกันหน่อยของแอดมินนะครับ โดยคู่นี้นะครับท่านผู้ชม สภาพทีมก่อนเกมเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บในแดนกลางนะครับแต่มองลึกๆแล้วเนี่ยคือทดแทนได้นะครับผมยังมองว่าฮาวิเอเลียตเนี่ยก็ยัง ทดแทนในตำแหน่งของติโออาคันตาร่าได้นะครับในเรื่องของการ ทำเกมเนี่ยฮาวิเอเลียตก็ ในนัดที่เจอกับฟูลแลมเนี่ยลงมาก็เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับคือเล่นเข้าขาทางด้านขวาทางฝั่งของซาร่านะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่มากนักในแดนกลางเพราะว่า เล่นในแอนฟิลด์ด้วยและประกอบกับนัดที่เล่นอุ่นเครื่อง pre-season เนี่ยที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเรา เรากินขาดเลยนะครับทั้งเรื่องของลูกเกมนะครับทั้งเรื่องของ อ่า การยิงประตูคือมันเหนือกว่าหมดทุกอย่างนะครับการครอบครองเกมนะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมไม่เป็นห่วงในตำแหน่งกองกลางนะครับไม่ได้เป็นห่วงเลยอ่าถือว่าค่อนข้างที่จะ สำหรับตัวผมค่อนข้างฟูลทีมเลยนะครับ ส่วนรูปแบบเกมแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลกระหายมากในนัดนี้นะครับโดยเฉพาะดาร์วินนูนเยสเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นลูกคลอสจากทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษในนัดนี้เพื่อที่จะ อ่าแอสซิสต์ให้กับดาร์วินนูนเยสทำประตูแน่นอนนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมาทุกรูปแบบเลยเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับเพื่อที่จะให้ได้ประตูนำไปก่อนผมคิดว่าถ้าหากลูกแรกได้มาเร็วนะครับ อ่าคงจะไหลนะครับตามระเบียบเพราะ ผมได้เคยดูตอนอุ่นเครื่อง pre-season น่ะลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะมากนะครับโอ้โหมีโอกาสเยอะแยะมากมายตอนอุ่นเครื่อง pre-season ตอนนั้นทีมเรายังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับเนื่องจากความฟิตยังไม่ดีพอนะครับแล้วก็เพิ่งมารวมทีมกันด้วยนะฮะแต่ก็ยังเอาชนะไปได้นะครับแบบรูปเกมเหนือกว่าเยอะ มีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะด้วยฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างลิเวอร์พูล กลับคืนมาหมดแล้วเรื่องของสภาพความฟิต เรื่องของสภาพความฟิตนะครับแล้วก็ระบบเริ่มลงตัวแล้วผมคาดการณ์ว่าถ้าหาก ส่งดาร์วินนูเยสลงเล่นตั้งแต่ครึ่งแรกและประตูแรกมาไวผมว่าคริสตัลพาเลซอาจจะแพ้ กลับไปถึง สามถึงสี่ศูนย์ เลยนะฮะผมมองถึงอย่างนี้นะฮะไม่ได้ดูถูกนะครับ ดูแล้วยังไงเนี่ย ความ น่ากลัวของลิเวอร์พูลเนี่ย โดยเฉพาะดาร์วินนูเยสเนี่ยกระหายอยากจะเบิกสกอร์จริงๆนะครับ มาทุกชุดเลยแล้วก็แนวรุกของลิเวอร์พูลค่อนข้างจัดจ้านทุกคนเลยนะครับดีอาร์ตก็ จัดจ้านไปกับลูกฟุตบอลได้ดีนะครับสร้างสรรค์เกมรุกนี่อย่างยอดเยี่ยมนะครับนูนเยสก็ รอตะบันรอยิงนะฮะส่วนซาร่ากระชากลากเลื้อยโอ้โหมันกลมกลืนแล้วกลมกล่อมจริงๆนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับเอาหัวเป็นประกันเลยสามแต้มต้องเป็นของเราแน่นอนนะครับโดยสกอร์ที่คาดการณ์น่าจะ ถึงสองหรือ สามศูนย์ นะครับผมมองไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าการเล่นที่แอนฟิลด์และเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยนะครับยังไงเสีย ไม่มีทางเลยที่ มองไม่เห็นเลยว่าทางไหนที่คริสตัลพาเลซจะมาแบ่งแต้มจากเราไปได้นะครับ อ่าแล้วแฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับ คู่นี้นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ส่วน ทางฝั่งของแฟนบอลก็มีนะครับบอกลิเวอร์พูลชนะ สี่หนึ่ง นะครับอันนี้แฟนบอลจากเมืองนอกนะครับเขาก็มาวิเคราะห์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะครับเพราะคู่นี้ก็แข่งกันจริงๆเนี่ยก็คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่สิบห้านะครับสิงหาคมนะครับตีสองแอดมินไม่พร้อมนะครับแต่ดูแล้วน่าจะ เอาชนะได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เก็บสามแต้ม สำคัญเข้ากระเป๋านะครับ สามศูนย์ นะฮะหรือ สองศูนย์ อย่างต่ำแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้ เชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับ